ครับ สวัสดีครับ ในส่วนของตอนที่สองเนาะของ หนังสือ E-Book หลวงพ่อเงินวาระสองสี่ห้าหนึ่งและสองสี่ห้าเก้าในความเชื่อของข้าพเจ้านะครับ ในตอนที่สอง อี พี สองนี้เราจะคุยเนื้อหาโดยรวมก็คือสารบัญเนาะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ จะต่อไปถึงเรื่องของกรุเจดีย์วัดบางคลานนะคือแหล่ง แหล่งศึกษาเกี่ยวกับหลวงพ่อเงินของผมเนาะแล้วก็ ปฐมบทแห่งการจัดสร้างเนาะพระหลวงพ่อเงินวาระสองสี่ห้าหนึ่ง อันนี้จะเป็นเนื้อหาโดยรวมของ อี พี นี้นะครับ ก่อนอื่นมาดูในส่วนของสารบัญเนาะว่าในทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หน้าเนี่ย เนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นอะไรบ้างเนาะหลายคนอาจจะ ดู อี พี ที่แล้วแล้วก็เลือกเลือกดูในส่วนที่ตัวเองสนใจในแต่ละตอนก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือจะมาแนะนำเนื้อหาก่อน เบื้องแรกก็คือในส่วนของกรุเจดีย์มีจริงไหมเนาะ ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ที่เราเคยได้ยินกันว่ากรุเจดีย์กรุเจดีย์นะจริงๆแล้ว มีจริงหรือเปล่า ก็ในนี้จะมี หลักฐานให้ดูเนาะ คือผมไปไปดูมาด้วยตัวเองเลยตรงนี้ จากนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับแหล่งการศึกษาเกี่ยวกับหลวงพ่อเงินของมูสมัครเล่นเองที่ ใช้เวลากว่าสองปีในการศึกษาแล้วก็สะสมนะ จนมาถึง ถัดไปจะเป็นเรื่องของปฐมบทของการจัดสร้างพระหลวงพ่อเงินวาระสองสี่ห้าหนึ่ง ซึ่ง จริงๆไม่ได้มีบันทึก อย่างเป็นทางการเนาะแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์เอาว่า อันไหนจริงอันไหนไม่จริงแต่สุดท้ายปุ๊บก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ผู้รับฟังเองนะครับ ต้องไปวิเคราะห์ด้วยตัวเองอีกที ทั้งหมดทั้งมวล ที่มาเป็นหนังสือเล่มนี้ได้คือเกิดจาก การ วิเคราะห์แล้วก็ โดยอาศัยข้อมูลที่ทางทางผมเองไปหามาได้เนาะอาจจะมี บางส่วนที่อาจจะไม่ไม่ได้ตรงความเป็นจริงยังไงก็แล้วแต่ก็ต้อง ก็ต้องรอดูต่อไปนะ อย่างน้อยตรงนี้ให้เป็นเหมือน จุดเริ่มต้น ที่มันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรเบส ข้อมูลเนาะข้อมูลพื้นฐานก่อน อันไหนไม่ใช่ก็เดี๋ยวก็ต้องมาแก้ไขกันอีกที แต่เบื้องต้นคือที่เก็บข้อมูลมานะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ หัวข้อถัดไปจะเป็นในส่วนของเนื้อหาที่เป็นอัตลักษณ์ของหลวงพ่อเงินละว่าในวาระสองสี่ห้าหนึ่ง สองสี่ห้าเก้าเนี่ย ลักษณะพระจะเป็นยังไงบ้างซึ่ง ซึ่งในตัวของผมเองเนี่ย หลังจากสะสมแล้วก็มีการจำแนกพระหลวงพ่อเงินออกมาเป็น อยู่ในสาม ลักษณะด้วยกันก็คือทั้งพิมพ์พระ เนื้อพระแล้วก็การบรรจุผิวการจัดการผิวพระก่อนการบรรจุกรุ ก็จะแยกให้ได้ได้ดูว่ามียังไงบ้าง ซึ่งในสามหัวข้อใหญ่เนี้ยจะมีหัวข้อย่อยข้างในอีกประมาณเยอะมาก เป็นเนื้อหาหลักนะ เช่นพิมพ์พระก็จะมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย อย่างเช่นรูปหล่อพิมพ์นิยม ซึ่งในพิมพ์นิยมเองก็จะมีแยกไปอีกว่ามีกี่พิมพ์ประมาณอย่างนั้นนะ พิมพ์พระเนื้อพระเนาะ แล้วก็การจัดการผิวพระ ก็จะมีหัวข้อย่อยของแต่ละอันข้างในนั้น บทท้ายๆก็จะเป็นเรื่องของวัตถุมงคลแบบอื่นๆเนาะที่ อาจจะ คือบางอันนะสามารถที่จะเขาเรียกอะไรนะ ระบุได้นะว่าอยู่ในในวาระนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าจำนวนที่มีไม่มากพอเนาะ เลยไม่สามารถมา แบ่ง หรือจำแนกออกมาให้มันชัดเจนได้ ก็เลยเอามารวมไว้ในหมวดหมู่นี้เนาะ แต่บาง ชิ้นบางอันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้อยู่ในวาระนี้นะครับ ก็คือแต่เป็นที่ทางผมมองว่า ดูน่าจะเป็นของหลวงพ่อเนาะ ซึ่งแน่นอนในอนาคตก็ต้องมีการ ศึกษาต่อไปนะ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของวัตถุมงคลแบบอื่นๆเนาะที่มูสมาเลนสะสม แล้วก็จะมา พูดกันอีกทีในเรื่องของ แนวความคิดในการสะสมเนาะ แล้วก็ ซึ่งจริงๆพูดไปแล้วในบทที่แล้วระ ระดับหนึ่ง แต่ในบทส่งท้ายท้ายๆก็จะมีให้ให้ดูด้วยนะว่า ทำอะไรมาบ้าง จะทำอะไรในอนาคตอะไรประมาณนี้ ในมุมมองของทางผมเองครับ โอเค เดี๋ยวไปเข้าสู่ในเนื้อหา แรกเนาะ กุเจดีย์มีจริงไหมเนาะ คือเมื่อปีที่แล้ว เดือนเมษายนเนาะ สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ก็ผมมีโอกาสกลับบ้านที่เชียงราย ก็เลยไปแวะที่วัดบางคลานครับ ไปดู ไปดูกรุเจดีย์นี่แหละ วัตถุประสงค์หลักของผม เพราะว่ามีพี่คนหนึ่งที่เป็น แฟนคลับเนาะ เขาบอกว่ามีนะอะไรเงี้ย เขาไปดูมาแล้ว ผมก็เลยเลยเข้าไปดู ซึ่งตำแหน่งของกุเจดีย์เนี่ย เวลาเราเข้าไปเนี่ย อุโบสถจะมีอยู่สองหลัง หลังข้างหน้าจะเป็นอุโบสถหลังเล็ก พอหันหน้าเข้าอุโบสถอะ ตำแหน่งของเจดีย์เล็กที่ยังเหลืออยู่เนาะ เป็นเจดีย์สมัยหลวงพ่อเงินแหละ แต่ว่า อาจจะไม่ใช่เจดีย์ที่บรรจุพระหลวงพ่อเงินที่ที่เราพูดถึงว่าพระกุเจดีย์เนี่ย จริงๆกุ ไม่รู้ว่ามีกี่องค์เหมือนกัน แต่จะอยู่รอบๆอุโบสถนี่แหละครับ แต่ตอนนี้ไม่มีละ เหลือแต่กุเจดีย์เล็กอันเดียว เจดีย์เล็กอันเดียว ก็อยู่ทางด้านฝั่งขวามือของอุโบสถ หลังด้านหน้าเนาะที่ติดกับแม่น้ำตามภาพที่เราเห็น ซึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลักฐานของการ มีตัวตนของกรุนี้ระบุไว้คือทางวัดได้ทำป้ายปักไว้ตรงด้านหน้าเจดีย์เล็ก ตามรูปที่เห็นนี่นะ เนื้อหาในในป้ายนี่ก็จะพูดถึงว่าบอกว่าตรงนี้เป็นเจดีย์เล็กสมัยหลวงพ่อเงินนะ ได้ทำการเปิดกรุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งจากการฟังมาจากหลายๆท่านเนาะท่านก็บอกว่า สองพันห้าร้อยสิบสาม อะไรเงี้ยแต่ตรงนี้คือเราอิงตามป้ายคือ สองพันห้าร้อยสิบ มีการ เปิดกรุ วัตถุประสงค์ของการเปิดกรุนะก็คือเพื่อสร้างอุโบสถหลังใหม่เนาะโดยอุโบสถสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งวาระนั้นก็มีการสร้างพระ หลวงพ่อเงินขึ้นมาด้วยเนาะ แต่ผมไม่ได้ศึกษาในรายละเอียดของของพระวาระนั้นเนาะ เนื้อหาที่เขียนข้างในอีกอันก็คือวัตถุมงคลที่มีอยู่ใน กรุเจดีย์นะก็จะมีพิมพ์จอบเล็ก คือเนื้อเนื้อโลหะที่เห็นนะมีแค่อันเดียวคือพิมพ์จอบเล็ก แล้วก็นอกนั้นจะเป็นเนื้อดินส่วนใหญ่ฮะ ก็จะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์บ้าง สมเด็จข้างอุ พิมพ์เล็กใหญ่ พิมพ์ทุ่งเศรษฐีพิมพ์พระปิดตาพิมพ์ซุ้มกอ พิมพ์ขุนแผน พิมพ์นางพญาพิมพ์พัดเดี่ยว พิมพ์หลวงพ่อโต แล้วก็สุดท้ายจะเป็นพิมพ์ผง อี ที เจ อันนี้คือที่เขียนระบุไว้ในป้าย ซึ่งจากการ สืบหาข้อมูลเนาะแล้วก็เรื่องราวที่เราฟังมาเนี่ยผมก็พอที่จะ อนุมานเอาเองว่าพระกุเจดีย์มีอยู่จริงแน่นอน แต่ว่าพิมพ์พระและเนื้อพระ นั้นมีมากกว่าที่ระบุในที่ป้ายที่ทางวัดกำหนด ที่ทางวัดจัดทำขึ้นนะเนาะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรา ได้เห็นองค์พระองค์จริงแล้วก็พิมพ์พระจริงๆ ซึ่งมีมากมายหลายพิมพ์ ก็เป็นข้อสรุปที่ผมมาสรุปไว้นะ แล้วทีนี้ พอเราทราบว่ากุเจดีย์มีจริงแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ แหล่งข้อมูลล่ะที่เราศึกษามาก่อนหน้านั้นนะมีมาจาก ไหนยังไงบ้างก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าผมไปศึกษาแล้วก็เก็บพระมายังไงนะ คืออย่างอย่างที่บอกก็ว่าอาจจะเป็นความโชคดีของยุคสมัยเนาะในช่วงที่ผมเริ่มศึกษาพระหลวงพ่อเงินเนี่ย มีสื่อทางโซเชียลหลายทางนะให้เป็นทางเลือกในการศึกษาหาข้อมูล ตลอดจนช่องทางการซื้อขายแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นทาง Google ก็ดีทาง Facebook YouTube TikTok อะไรเงี้ยมีเยอะมาก ซึ่งผมก็ใช้ข้อมูลเหล่านี้แหละในการ ศึกษาหาข้อมูลทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์เรียนรู้ในเรื่องของ พิมพ์ทรงเชิงช่างเนาะกรรมวิธีการสร้าง ตลอดจนเป็นช่องทางเนาะในการแสวงหาพระหลวงพ่อเงิน ซึ่งผมไม่ได้ไปเดินตามสนามเลยครับ พระนี้จะได้มาจากแหล่งที่ผม คัดกรองมาแล้วนะว่าว่าโอเคอะไรเงี้ย ซึ่งจากการ หาไม่นานเนี่ยผมก็คิดว่าผมตกผลึกเนาะในส่วนของ ว่าแบบไหนที่เราควรจะสะสมจริงๆพระหลวงพ่อเงินในความคิดผมมีอยู่เยอะ หลายวาระ เพราะท่านเป็นเกจิที่ดังเนาะ แต่ที่ผมตั้งเป้า หมายเลือกที่จะศึกษาหลวงพ่อเงินกรุเจดีย์เนี่ย ก็เพราะผมมองว่า เป็นพระที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูง่ายนะเหมาะกับคนที่ไม่ไม่มีประสบการณ์อย่างเราเนาะ เราสามารถดูแล้วก็วิเคราะห์ความแท้เก๊ได้ด้วยตนเอง อันนี้คือนี่คือวัตถุประสงค์ หลักเลยที่ เลือกที่จะสะสมพระกรุเจดีย์ ก่อน ซึ่ง จากการ ติดเช็คตามเพจต่างๆเนาะการ พระหลวงพ่อเงินกรุเจดีย์เนี่ยก็มีการบอกว่ามีการบรรจุกรุปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะ ซึ่งในบาง สายบางอาจารย์เนาะท่านก็บอกว่าเป็นการ เฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของรัชกาลที่ห้าอะไรเงี้ย ซึ่งยาวนานที่สุดก็เลยมีการ สร้างพระ ขึ้นมาที่วังหน้าเนาะแล้วก็มาบรรจุที่กรุเจดีย์ แต่บางบางท่านบางอาจารย์นะก็บอกว่า เป็นการสร้างเนื่องจากอายุครบรอบร้อยปีเนาะของหลวงพ่อ หลวงพ่อเงินนะนะที่ประธาน ในการจะทำจะเป็น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อเงินอะไรเงี้ย โดยทำโดยช่างหลวงอันนี้คือที่ อีกสายหนึ่งนะแล้วก็มีการบรรจุกรุหลายที่มีการเก็บไว้ใน กรุเจดีย์วัดบางคลานส่วนหนึ่ง ซึ่ง ข้อมูลตรงนี้ค่อนข้างที่จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีน้อยเนาะ คือการสืบหาจะค่อนข้างยากก็เป็นแต่เรื่องเล่าฟังๆกันมาเนาะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้มากนักนะเพราะข้อมูลก็อย่างที่บอกคือ ข้อมูลที่ได้มาก็เป็นเรื่องเล่าที่เรื่องฟังๆกันมา แต่จากการที่ได้สืบค้นเนี่ยก็พบว่า คืออันนี้ผม อ่าเขาเรียกว่าอะไร สืบสืบค้นเอาเองเนาะจาก ทางโลกโซเชียลนั่นแหละก็เห็นว่าเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วมีการซื้อขาย พระหลวงพ่อเงิน กรุเจดีย์เนี่ยทาง เฟซบุ๊ก เมื่อสิบกว่าปีมาแล้วเกือบสิบปีไม่ใช่สิบปี การประมูลเว็บไซต์ต่างๆก็ก็เริ่มมีมาตั้งแต่ตอนนั้นนะ แล้วก็ได้คุยกับได้พูดคุยกับคนที่เขาเริ่มสะสมตั้งแต่ตอนนั้น ก็ทราบมาว่า พระชุดนี้เนี่ยคือมีการมีคนเก็บในวงแคบนะ ราคาก็บางคนก็หลักร้อยหลักพันแล้วแต่เนาะ เพราะทุกคนพิจารณาแล้วเห็นว่า เนื้อหาเนี่ยเก่าถึงยุคนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมันมีไหมอะไรเพราะว่าในสายห้างเขาไม่ได้ระบุไว้เนาะ ซึ่งซึ่งตัวผมเองก็พิจารณาเช่นนั้นเช่นกันตอนนู้นตอนที่ผมเริ่มศึกษานะ คือพระเก่าถึงยุค เราก็เออคิดว่าน่าจะเป็นพระแท้นั่นแหละ แต่ตอนนั้นคือยังยัง ไม่ได้เก็บมากมายอะไร ซึ่งแหล่งที่ผมศึกษา เกี่ยวกับกรุเจดีย์ต้นๆเนี่ยจะเป็นทาง Facebook ของท่านอาจารย์อดุลนะ อดุลซึ่งท่านก็เป็นน่าจะเป็นคนแรกๆนะครับที่เก็บพระหลวงพ่อเงิน วาระนี้ น่าจะเก็บเยอะที่สุด แล้วก็มีของดอกเตอร์สาครโพงาม นอกจากนั้นก็จะมีเพจของ คุณลอตุลาที่ที่ผมได้ศึกษานะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยดอกเตอร์สาครได้เสียชีวิตไปแล้วแหละแต่ผมก็จุดเริ่มต้นที่ผมได้เก็บหลวงพ่อเงินก็คือผม ได้รับช่วงต่อพระหลวงพ่อเงินที่ที่ ยังเหลืออยู่บ้างนะของท่านนะไม่ไม่ได้เยอะ จากทายาทของท่านเนาะก็คือติดต่อมาแล้วก็ได้เก็บมาอันนี้คือเป็นที่มาของ จุดเริ่มต้นของพระที่ผมเก็บมา ก็นี่จะเป็นตัวอย่างแหล่งข้อมูลครับอย่างพระของอาจารย์อดุลที่เขาลงไว้เมื่อเกือบสิบปีแล้วนะ ส่วนใหญ่ข้อมูลก็คือหน้าพระก็จะเหมือนกัน กับที่ผมเก็บอยู่ อันนี้คือหนึ่งในนั้นหนึ่งในที่เห็นนี่อาจจะเป็นพระที่ยังเหลืออยู่ปัจจุบันที่อยู่ที่ผมนะ อย่างของของดอกเตอร์สาครเนาะแต่ท่านได้เสียไปแล้ว ส่วนใหญ่ฐานสูงยังอยู่ที่ผมอยู่ นี่ก็จะเป็นของ เพจอาจารย์ลอตุลาเนาะที่เขาทำเพจพระสมเด็จวัดระฆังพระเบญจภคีและพระยอดนิยม เนื้อหาส่วนใหญ่จะพูดถึงพระหลวงพ่อเงินแบบมีรักหรือว่า แบบดั้งเดิมฮะ ซึ่งในนี้ก็จะคือ กรุเจดีย์นั่นเองนะที่ผมดูหน้าพระแล้วนะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือเป็นกรุ วัดปราสาทนะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกรุเจดีย์ซึ่งวาระเนี่ยผมว่าทำพร้อมกันแต่ว่าเนื่องด้วยอาจจะ ระยะเวลาในการบรรจุกรุต่างกันเกือบยี่สิบปีอะไรเงี้ย การเกิดสนิมหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะ ก็จะต่างกัน นอกจากนี้ก็จะมีข้อมูลทางด้านเว็บไซต์ต่างๆที่ไปค้นมาในหนังสือพิมพ์แผ่นปลิวอะไรพวกนี้ ที่คนรุ่นเก่าๆได้ทำไว้หนังสือพิมพ์ก็หนังสือพิมพ์ยุคเก่านะ ประมาณปีสองห้าอะไรตอนนู้นนะ เกี่ยวกับเรื่องการแตกกรุอะไรเงี้ย คือบางข้อมูลนี่ก็ดูเหมือนเหมือน จริงไม่จริงเลยเนาะ คนที่ไม่เห็นหน้าพระไม่เห็นอะไรพวกนี้ก็อาจจะแบบ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหน้าพระอะไรเป็นยังไงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ในโลกโซเชียลนะที่มีการประมูลกัน ซึ่งก็คือหน้าพระสุดท้ายตรงนี้ก็คือเป็นแหล่งที่ผมมามาได้มาเก็บพระกรุเจดีย์จาก จาก แหล่งเก็บตรงนี้อีกอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งที่เห็นเห็นก็คือเป็นพระกรุเจดีย์ทั้งหมด บางเว็บไซต์ก็จะมีการประมูลกันอยู่ ซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่ผมได้รวบรวมมาเนี่ยผมก็สามารถที่จะจำแนกเนาะ สถานที่ต่างๆเนาะที่มีการพบเจอพระหลวงพ่อเงินเนี่ยก็คือมีหนึ่งคือกรุเจดีย์ วัดบางคลานหรือวัดหิรัญญารามเราเนี่ย บรรจุกรุปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็จะมีกรุใต้ฐาน ประธานนะ วัดปราสาทอันนี้อยู่ใกล้ๆวัดบางคลานเห็นบอกว่าประมาณสามร้อยเมตรผมไม่เคยไปเหมือนกันตรงนี้ พระบรรจุวาระเดียวกันนะสองสี่ห้าหนึ่ง พอดูหน้าพระแล้วแบบคล้ายกันแล้วก็แต่ว่าเนื้อหาอาจจะต่างกัน ความต่างของเนื้อหาอาจจะมาจากเรื่องของ สถานที่จัดเก็บเนาะ ในนั้นอุณหภูมิความชื้นเราก็ไม่รู้เนาะแล้วก็ระยะเวลาที่อยู่ใน ในกรุเนี่ยต่างกันครับ อย่างบางคลานเนี่ยเปิดกรุเมื่อสองพันห้าร้อยสิบ ส่วนวัดปราสาทเนี่ยเปิดกรุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดต่างกันเกือบเกือบยี่สิบปีอะ ยี่สิบแปดนะสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดอะไรต่างกันเกือบยี่สิบปี แน่นอนเนื้อหาของพระก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมที่อยู่ด้วยแล้วก็ระยะเวลา ที่อยู่ในกรุนะ ส่วนกรุวัดท้ายน้ำนั้นอันดับสามนะ บรรจุกรุปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าอันนี้รู้ปีบรรจุแต่ไม่รู้ปีที่เปิดแต่น่าจะไล่ๆกันนะอาจจะสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้ ยี่สิบแปดเนี่ยใกล้ๆกับ กรุวัดห้วยเขนซึ่งซึ่งกรุวัดให้กรุใต้ฐานพระประธานวัดห้วยเขนเนี่ยกรุที่สี่เนี่ยผมไม่มีพระเนาะ ของกรุนี้ก็เลยก็เลยไม่สามารถนำมายกตัวอย่างได้เนาะ แต่สามวาระที่สามกรุที่เห็นข้างบนนะที่สีเขียวก็คือที่ผมมีพระ ก็เลยจะนำแค่ในสามส่วนนี้มา นำเสนอ จึงเป็นที่มาของหนังสือ E-Book เล่มนี้เนาะสามส่วนนี้ อันนี้มา สรุปให้ชมอีกทีหนึ่งก็คือวัดเจดีย์บางคลานก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนกรุใต้ฐานชุกชีพระประธานวัดปราสาท ก็จะมีข้อมูลอย่างเงี้ยเปิดเปิดปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ส่วนกรุวัดท้ายน้ำ ก็จะบรรจุ สองสี่ห้าเก้า แต่ว่า ไม่ได้มีระบุเนาะว่าเปิดตอนไหน ส่วนกรุใต้ฐานพระประธานวัดห้วยเขนเนี่ยจะมีข้อมูลค่อนข้างเยอะหน่อย ช่วงนั้นคือออกหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐนะ ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะ เปิดกรุปีนั้น ก็จะมีข้อมูลค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับ จำนวนพระอะไรเงี้ย ช่องทางจำหน่ายโดยธนาคารอะไรเงี้ยพวกนี้จะถูกระบุไว้ในหนังสือพิมพ์นะ ซึ่งเท่าที่ดูก็ พระค่อนข้างเยอะนะ ห้าพันเก้าร้อย พระทองคำก็มีนะ ในนี้จะมีข้อมูลประมาณอย่างนั้น ซึ่งทั้ง ทั้งหมดทั้งมวลผมก็มาทำเป็นไทม์ไลน์เนาะ ของ การบรรจุกรุแล้วก็การเปิดกรุจนตลอดจนถึงการปรากฏตัวของ พระหลวงพ่อเงินเนาะ ในโลกโซเชียลเนาะ ก็คือ ตรงเนี้ยผมอิงปีเกิดของท่านก็คือ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเดี๋ยวจะจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงอิงปีนี้นะ เพราะว่าข้อมูลในปีเกิดของท่านเนี่ยมีหลายปีเหลือเกินเนาะ สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ก็มีนะ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ก็มี อันนี้คืออยู่ในในวิกิพีเดีย เอกสารตัวนี้ คือพอสรุปออกมาเป็นไทม์ไลน์ก็จะเห็นว่าเนี่ย มีการบรรจุกรุ ครั้งแรกนี่คือ สองสี่ห้าหนึ่ง เนาะ โดยเป็น ช่วงร้อยปีพอดีเนาะ จาก สองสามห้าหนึ่ง ก็คือ วาระการจัดสร้างครั้งแรก สองสี่ห้าหนึ่ง แล้วอีกทีคือ สองสี่ห้าเก้า ที่วัดท้ายน้ำนะ จากนั้นก็มีการเริ่มเปิดกรุที่ สองพันห้าร้อยสิบ ที่วัดบางคลาน เปิดอย่างเป็นทางการนะครับตรงนี้ จากการ ฟังมาเนาะ ตั้งแต่ปี สองสองสี่เก้า กว่าๆ ก็มีการแอบขโมยเปิดกรุ อันนี้นี่คือ ได้ฟังข้อมูลมา จริงเท็จยังไง ไม่ทราบได้นะ แล้ว สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนาะ ก็จะมีเริ่มเปิดกรุวัดห้วยเขนเนาะ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เปิดกรุวัดปราสาท ช่วงประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย ผมเริ่มเห็นว่ามีการ ออกสู่ตลาดในโลกโซเชียลเนาะ ถ้านับจากปีที่เกิดเปิดกรุวัดปราสาทเนี่ย ปีท้ายสุดเนี่ย ก็ประมาณ สามสิบ ปีเนาะ ถึงมีการ ออกมาเปิดเผยในโลกโซเชียลเนี่ย นัยยะตรงนี้ผมไม่รู้ว่า เพราะอะไรนะ คนเก็บถึงเก็บ เก็บไว้นานขนาดนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งก็คือมาโผล่ตอน สองพันสี่ร้อย เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงโควิด ตรงนี้ก็จะเห็นมีการออกมา ซึ่งผมก็เก็บช่วงนี้ครับ อ่า ตรงนี้อาจจะมองในเลยว่าเจ้าของเดิมนี่อาจจะอายุเยอะแล้วนะ คือพอดูตั้งแต่เปิดกุปี สองพันห้าร้อยสิบ อะไรเงี้ย ผู้สมมติว่าตอนนั้นคนเก็บอายุสัก สามสิบ ปีอะไรเงี้ย ถึง อ่า สองพันห้าร้อย หกสิบแปด หกสิบสี่ นี้ก็ประมาณ แปดสิบ กว่าปีแล้วเนี่ย อาจจะอายุมากแล้ว ลูกหลานอาจจะนำมาปล่อยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ที่คุยกับคนขายนะ บางคนคือที่เขาบอกมาก็คือว่า คนที่เก็บไปเนี่ยต้องการนำเงินมา มารักษาสุขภาพช่วงนั้นเนาะ ก็เป็นโอกาสที่เราได้เก็บ เก็บมาก เพิ่มจากที่ได้มาจากของทางดอกเตอร์สาครนะตอนนั้น ต่อไปมา มาเข้าสู่บทที่ว่าแล้วพระหลวงพ่อเงินวาระสองสี่ห้าหนึ่งเนี่ย ทำไมถึงมีการจัดสร้างในปีนั้นเนาะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วว่า บางสายบอกว่ามาจาก สมัยรัชกาลที่ห้าเนาะ ครองราชย์ ครบ สี่สิบ ปี ในส่วนนี้ผมมองว่าอาจจะมีการจัดทำวัตถุมงคลอะไรเงี้ยมีอยู่แล้วครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า จะเป็นหลวงพ่อเงินหรือเปล่าเนาะ แต่ แต่ที่ได้พูดคุยกับนักวิชาการท่านหนึ่งนะที่ท่านสะสมวัตถุโบราณมานานนะ รวมถึง พระหลวงพ่อเงินนี้ด้วยนะกรุเจดีย์เนี่ย ท่านก็บอกว่าพระหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นฝีมือของช่างหลวงสายวังหน้า ซึ่งพิมพ์ช่างน่าจะตั้งโดย กรมพระ ราชวังบวรวิชัยชาญนะซึ่งเป็นโอรสของพระปิ่นเกล้านะแต่ผู้ดำเนินการสร้างก็น่าจะเป็นทางกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ พระที่สร้างขึ้นมาเนี่ยจึงสวยงามประณีตนะ ปลอมแปลงก็ไม่มีทางเหมือนนะเพราะ ฝีมือการหล่อการขัดมันการเปียกทองอะไรเงี้ย ชาวบ้านใน หรือวัดในสมัยนั้นนะ ไม่น่าจะทำได้นะ นอกจากว่าเป็นพระที่ทำจาก ในกรุงนะแล้วก็เอาไปบรรจุกรุ ซึ่งโดยสรุปก็คือว่า วัตถุประสงค์ในการสร้างนี่คือเพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้สามท่านที่มีอายุครบรอบหนึ่งร้อยปีสุติการก็คือ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สมเด็จเจ้าพระยา มหาศรีสุริยวงศ์หรือท่านช่วงบุญนาคเนาะ แล้วก็พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทั้งสามท่านเนี่ยเกิดปีเดียวกันคือปีสองพันห้าร้อย เอ่อ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ ส่วนอีกวาระหนึ่งคือสองสี่ห้าเก้านี้คาดว่าอาจจะเป็นการจัดสร้างเมื่อเมื่อหลวงพ่อเงินมีอายุครบหนึ่งร้อยแปดปีนะ นี่เป็นการคาดการณ์เนาะ และ การที่จะทำบุญ อุทิศส่วนกุศลในกรุงเทพในสมัยนั้นเนี่ยท่านก็กล่าวไว้เนาะท่านนักวิชาการที่ผมพูดถึงเนี่ยคือไม่น่าจะทำได้นะเพราะว่า สายสมเด็จเจ้าพระยานะกับสายพระปิ่นเนี่ย มี การขัดขัดกันอยู่เนาะกับสายทางวังหลวงนะรัชกาลสายรัชกาลที่ห้านะ ซึ่งก็มีการระแวงเรื่องการก่อกบฏอยู่ในตอนนั้น ซึ่ง จากการพิจารณาข้อมูลหลายๆส่วนแล้วนะรวมถึงที่ได้คุยคุยกับท่านแล้วผมก็มองว่า เออผมค่อนข้างเชื่อไปแนวทางนี้นะเพราะว่า หนึ่งในส่วนของวาระก็คือข้อมูลเนี่ยตรงกันคือท่านทั้งสามเนี่ยเกิดปีเดียวกัน คือสองสามห้าหนึ่งนะ แม้หลายๆท่านจะออกมาบอกว่าไอ้วันเดือนปีเกิดเนี่ยไม่ตรงกับหลักปฏิทินสากลนะแต่ผมก็มองว่า ข้อมูลทั้งหมดมันมีส่วนผิดถูกพอๆกัน ขึ้นอยู่กับว่าเรามองในมุมไหนนะอย่างเช่นที่บอกว่า เกิด เกิดปีไทยปีฉลูปีอะไรนะจำไม่ได้ปีอะไรนะ กับ จริงๆแล้วใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนั่นนั่นนะก็คนคนละอันกันแต่ว่าใน ในวิกิพีเดียเนี่ยคือที่ เขาระบุไว้คือ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยสามเอ่อสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดนะผมก็อิงตามนี้ซึ่งก็เออเห็นว่ามันตรงกันเนาะ อีกอันหนึ่งคือในส่วนของ ภาวะสังคมในช่วงนั้น ซึ่งก็ก็เออเป็นไปได้ที่ว่า มีข้อมูลหลายส่วนสนับสนุนในเรื่องการไม่ลงรอยกันนะในเรื่องของ วังหน้ากับวังหลวงเนาะ และนอกจากนี้เองในส่วนขององค์พระเชิงช่างและวัสดุที่ใช้ ตลอดจนปริมาณ พิมพ์พระ ปริมาณพระที่เยอะหลากหลายพิมพ์หลากหลายเนื้อ หลากหลายขนาด ผู้จัดสร้างและช่างที่ต้องทำเนี่ยต้องเป็นคนที่มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่นะถ้าจะพูดถึงจริงๆ น่าจะเป็นกรมหลวงชุมพร กับทางช่างหลวงเท่านั้นอันนี้ในมุมมองของผมเนาะ คือผมเห็นด้วยกับ นักวิชาการท่านนี้นะครับ อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างไม่ใช่ตัวอย่างเป็นข้อมูลที่ผมไปเช็คมานะ ก็ไปดูได้ในวิกิพีเดียเรื่องของประวัติของ วันเดือนปีเกิดอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่อันนี้คือเรารีเช็คเฉยๆว่าเออตรงกันนะอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ผิดพลาด ในส่วนของ กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญก็ไปดูในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรเนื้อความที่เขียนถึงท่านนะเนาะ ก็จะเห็นว่าท่านเนี่ยทรงสนพระทัยในการเล่นแร่แปรธาตุนะ มีการสร้าง โรงถลุงแร่ไว้ในพระราชวังบวรสถานมงคล เมื่อพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นอกจากนี้ยังได้รับประกาศนียบัตรจากฝรั่งเศสด้วยนะครับในฐานะผู้เชี่ยวชาญสาขาวิชาช่างอะไรเงี้ย ก็ข้อมูลก็ล้อไปในทางเดียวกัน ส่วนในข้อมูลของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เมื่อมาดูในความสัมพันธ์กับ ทั้งสามท่านที่กล่าวมาเนาะอย่างหลวงพ่อเงิน กับท่านก็เป็นอาจารย์กับลูกศิษย์เนาะ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่เป็นน้องของปู่ท่านเนาะ ก็ท่านก็มีศักดิ์เป็นหลาน ส่วน สมเด็จเจ้าพระยา บรมมหาศรีสุริยวงศ์ก็คือ ตาทวดของท่านนะท่านก็เป็นเหลนเนี่ยก็จะเป็น ข้อมูลที่มองได้ว่าถ้าคนที่จะทำ อ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น อ่าประธานเนาะในฝ่ายฆราวาสอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นท่าน เสียไม่ได้จากเหตุผลด้วยประการทั้งปวง ก็ในบทนี้ก็จะ พูดคุยในลักษณะนี้นะก็คือแนะนำหนังสือแล้วก็ เบื้องต้นก่อนเนาะ ว่า กรุเจดีย์มีมายังไงบ้างแล้วก็ การสะสมของผมเป็นยังไง ที่มาที่ไปของการก่อ การสร้างพระสมัยนั้นนะ ก็ ในหนังสือก็จะมีข้อมูลเหล่านี้ให้นะสนใจ ซื้อหาไว้เก็บไว้อ่านเนาะ หรือไม่จะรอชมคลิปก็ได้ก็ช่องทางติดต่อในการซื้อสั่งซื้อนั้นก็จะมีทาง direct ก็คือโดยตรงเลยก็ตามเบอร์ที่ระบุข้างบนเนาะ ไลน์ ไอ ดี ก็ แปดสองสาม Pro ทักกันมาได้ หรือจะไปติดตามทางช่อง Facebook ก็ได้ Facebook อ่า TikTok หรือ YouTube คือนี่แหละ ช่องหมูสมัครเล่นทั้งหมดเนาะแล้วนี่มีวางจำหน่ายใน เว็บมาร์เก็ตเหมือนกันนะหนังสือเล่มนี้ ก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ